สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ นับต่อจากนี้อีกเจ็ดวัน ดวงเราจะเป็นยังไง เปิดไพ่หนึ่งใบวันนี้นะครับ เรามาลองเลือกกันดูเลยนะครับ มีอยู่ห้า ห้าสีห้ากอง เปิดไพ่หนึ่งใบ นับต่อจากนี้อีกเจ็ดวันดวงเราจะเป็นยังไง เริ่มจากสีแดงนะครับ สีแดง คนที่เลือกสีแดง คุณกำลังจะประสบความสำเร็จนะให้มีความสำเร็จเข้ามานะครับ จัดเมนนะ ได้รับโอกาส มีโชคนั่นเองนะครับ ได้รับโอกาส ที่ดีสำหรับคุณนะครับสำหรับใครที่กำลังคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีและมีโอกาส นะ คำว่าโอกาสนี้ก็ยิ่งใหญ่แล้วนะ โอเคนะสำหรับคนที่เลือกสีเหลือง สีเหลืองนะครับอีกเจ็ดวันนี้ดวงคุณจะเป็นยังไงนะ ราชาเหรียญ โอ้โห ฟู่ฟ้าน่าดูนะครับ คนที่เลือกสีเหลือง ช่วงนี้เจ็ดวัน กำไรกำไรมีแน่นอน ราชาเหรียญ สูงสุดของไพ่แห่งโชคลาภ ช่วงนี้คุณจะฟู่ฟ้า คำว่าฟู่ฟ้าคืออะไร โอ้โห แบบ กำไรกำไรดีมีกินมีใช้ นะครับผม มันเป็นเรื่องของแบบว่าเป็นดาวเด่นเลยอะเป็นดาวเด่นทางการเงินเลยอะนะครับผม ถือว่ามีโชคมีลาภด้วยเช่นกัน แต่เป็นลักษณะของสิ่งของ ใช่ไหม สีแดงนี่เป็นโชคลาภในเรื่องของโอกาส สีเหลืองเป็นโชคลาภของการเห็นผลประโยชน์ การมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วคุณก็ประสบความสำเร็จกับผลประโยชน์นั้น โอเคนะ สำหรับคนที่เลือกสีเขียว อ่า คุณจะได้เรียนรู้เฮอร์มิต คุณจะมีโอกาสได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้ทำความเข้าใจ อะไรต่างๆที่คุณไม่รู้เลย ไม่รู้เรื่องเลย อีกเจ็ดวันนับต่อจากนี้คุณจะเริ่มรู้แล้ว คุณจะมีโอกาสได้รับข้อมูล ได้ศึกษาหาข้อมูล ได้เรียนรู้และเข้าใจ อ่า เจ็ดวันต่อจากนี้ไป คุณจะได้รับเหมือนโอกาสทางความรู้อะเออมันเป็นความรู้ที่ยิ่งใหญ่เอามาพัฒนาตัวเราได้นะครับผม สีเขียวแล้วสีม่วง อ่า สีม่วงนี่อัศวินนะ อัศวินไม้ คุณจะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจต้องทำให้สำเร็จ อ่า อีกเจ็ดวันนับต่อจากนี้คุณจะมีโปรเจกต์ มีเหตุการณ์ที่คุณต้องใช้ความพยายาม ทำให้มันสำเร็จ อ่า แต่ถามว่าสำเร็จไหม มันสำเร็จแน่นอน แต่มันต้องออกแรง ต้องภาคเพียร ต้องฝึกซ้อม มันถึงจะสำเร็จนะ โอเค สำหรับคนที่เลือกสีฟ้าใบสุดท้าย โอเคแหละ เจ็ดไม้ เจ็ดไม้คืออะไรเจ็ดไม้ในที่เนี้ย เป็นเรื่องของ การตรวจสอบ แต่มีคนมาถามนู่นมาถามนี่เป็นขั้นตอนเป็นช่วงของการตรวจสอบ อ่ามีบททดสอบเข้ามาคุณคุณอีกเจ็ดวันนี้บางคนบางท่านอาจจะไปสัมภาษณ์ไง ไปสัมภาษณ์แล้วสอบถามประวัติเป็นยังไงชื่อชื่ออะไรต่ออะไรเงี้ยเป็นการซักประวัติเออถ้าเป็นเรื่องของการสมัครงานนะผมตีไปทางที่ดีก็คือว่าเวลาเจ็ดวันนี้คุณอาจจะไปสมัครงานแล้วมีคนมาถามเป็นไงชื่ออะไรเรียนอะไรทำงานที่ไหน นะถ้าเป็นเรื่องของการทำงาน ถ้าเป็นเรื่องทั่วๆไปก็อาจจะมีคนเข้ามาคุยแล้วก็ถามนู่นถามนี่อยากรู้เรื่องอยากรู้นี่จากเรา อีกเจ็ดวันนี้อ่าถ้าเราไม่อยากจะเปิดเผยไม่อยากจะบอกใครเจ็ดวันนี้เราก็เก็บเนื้อเก็บตัวนิดหนึ่ง <laughs> โอเคนะครับ จบแล้วประมาณนี้นะครับเจ็ดวัน ดวงเราจะเป็นยังไงอ่า ถ้าถ้า ถ้าเกิดขึ้นแล้วเป็นอย่างที่ไพ่บอก แจ้งด้วยนะครับเราจะได้รู้ว่าเออไพ่นี้มันแม่นนะไพ่นี้มันตรงนะเราจะได้เรียนรู้และเข้าใจความหมาย ว่า จริงแล้วความหมายนั้นเป็นเช่นใด ความหมายอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้หรือใกล้เคียงก็ได้ อ่าถ้าคุณ ถ้าคุณรู้แล้วว่าอ๋ออีกเจ็ดวันนี้นะไพ่นี้ปรากฏ แต่เหตุการณ์นั้นอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณแบบนี้ก็ได้อาจจะเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ได้ นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เพื่อประโยชน์ในการแบ่งปันความรู้ในการเรียนไพ่ทาโร่นะครับ จบแล้วนะครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนได้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ